เอาละไปละทุกคนไปไม่ไหวละสั่นเลยละกันไป
รสชาติก็จะมีแบบเหมือนความเค็มๆแบบที่เขาโรยมาอะไร
นุ่ม นุ่มมาก
หวาน
ไป
โอ้
อืม
안녕하세요 제 이름은 아입니다
제 이름은 파입니다
งงอะดีว่าเราสองคนพูดอะไรกัน
ใช่แล้วบอกเลยว่าที่เราพูดนะคะ เป็นการแนะนำตัวแล้วก็การทักทายแบบภาษาเกาหลีเกาใจ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Korean Town ค่ะ สุขุมวิทซอย 12 นะคะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนอยู่ย่านเกาหลีเกาหลี Korea แบบนี้เราก็ต้องมากินปิ้งย่างนะคะ ที่ร้าน JoeunBBQ นั่นเองค่ะ
อุ้ยเราไปกันเลยดีไหม
ไปเลยหิวแล้วเนี่ยไปไปค่ะทุกคนไปแล้ว ตอนนี้นะคะเราได้เข้ามานั่งอยู่ในร้าน JoeunBBQ เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าบรรยากาศเขาอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
ร้านก็จัดเป็นสัดส่วนก็คือไม่แออัดค่ะ
แล้วตรงหน้าของเราตอนนี้นะคะก็คืออาหารเกาหลีค่ะทุกคน นี่คือเมนูเด็ดของร้านทั้งนั้นเลยค่ะ
ก็จะเป็นเมนู à la carte นะคะ หรืออาหารจานเดียวที่เราสั่งมานะคะ เขาก็ทำให้เสร็จสรรพนี่อยู่ตรงนี้เลยค่ะ
แล้วก็แอบกระซิบนะคะทุกคนบอกเลยว่าเราไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลี เพราะว่าทุกเมนูของเรานะคะ มาจากฝีมือเชฟชาวเกาหลีเลยค่ะทุกคนทุกเมนู
ใช่แล้วค่ะเริ่มที่เมนูแรกเลย เมนูนี้ก็คือชุนชอนตักกาบีนะคะ เรามาชิมกันดีกว่า
ชิมด้วยได้ไหมแล้วก็ไม่สันทัดเรื่องการใช้ตะเกียบซะด้วยอุ้ย
อ่ะฟ้าชิม
เราต้องทำได้ปะ
นุ่มมากเลยอ่ะคือแบบ รสชาติกลมกล่อมนะคะ ก็จะมีแบบรสชาติเผ็ดๆนิดนึง
เมนูต่อไปนะคะ อย่ารอช้าค่ะทุกคน นี่คือ ซัมยอบซัลนะคะ ถ้าพูดผิดนะคะ หรือว่าอ่านออกเสียงผิดเนี่ยขออภัยด้วยนะคะ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างบอกเราได้นะว่าออกเสียงยังไง หรือเพื่อนๆที่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ฟังทางนี้ค่ะ
삼겹살.
ตามนั้นเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ชิมนะ ชิมต่อเลยนะ
ชิมเลย
ค่ะนี่ละอายหนึ่ง เนื้อฉ่ำ ฉ่ำไม่ไหว ฉ่ำจริงนี่คือหมูสามชั้นติดกระดูกจ้ะ
ใช่
limited มาก
คืออร่อย
อร่อย
อันนี้ก็คือมักชังนะคะ คือเขาทำแบบสดๆเลย
ใช่
สดมันก็จะไม่เหนียวนะ ข้างในนี่ก็คือจะเป็นต้นหอมเกาหลี
ใช่
โอ้โห
ใช่
จะบอกว่าวัตถุดิบที่เขาคัดสรรมานี่ก็คือแบบพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน
ใช่ อุ้ยน่ากินมาก เป็นไง
นุ่มมากค่ะทุกคน มันไม่มีกลิ่นแบบไส้เลยนะ ไอไม่เคยกินไส้ที่ไหนอร่อยที่นี่มาก่อนอะ
อยากชิมตามละ
ต้องลอง
เอาละไปละทุกคนไปไม่ไหวละ สั่นเลยละกันไป
รสชาติก็จะมีแบบเหมือนความเค็มๆแบบที่เขาโรยมาเลย
นุ่ม นุ่มมาก
หวาน
ชอบอ่ะตัวนี้นะทุกคนนี่คือแองกัสนะคะลิปอายจ้ะ เนี่ย
กล้องเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวยก
ยกหน่อยยกหน่อย นี่คือระดับความสุกแบบมีเดียมแรจ้ะนี่คือเนื้อจากออสเตรเลีย
ชิม ชิมเลยชิม
พร้อมกันไหม อ่ะอยู่กันได้ทุกคนอ่ะ
อุ้ยสีสวยมาก
ฉ่ำไม่ไหวเลยค่ะ มือสั่นเลย
เออฉ่ำคือกินเข้าไปข้างในก็คือเนื้อฉ่ำมาก
ตากล้องใส่เอฟเฟกต์แบบเป็นนางฟ้าหน่อยนะขึ้นสวรรค์ไปเลย อร่อยมากครับคุณนี่คือไม่ใช่แบบมีแค่นี้นะทุกคนจริงๆอ่ะเมนูเขามีมากมายกว่านี้ใส่ใจในการทำมากๆเลยทุกคนแล้วรสชาติเนี่ยการันตีเลยว่า
อร่อยทุกจานจริงๆ แล้วก็อันนี้นี่ ทุกคน
เขาจะเห็นกันไหมอ่ะ
เคยเห็นไหมในซีรีส์เกาหลีที่เขาเอามายำๆกัน
อีกไหม
สีสันน่ากินมากนี่นะคะนี่ก็คือตัวบิบิมบับหรือว่าข้าวยำนั่นเอง
ใช่
ไอเห็นคือแบบนางเอกเกาหลีแล้วชอบเอามายำยำยำกินกั่นอะแต่อันนี้เหมือนเราต้องยำก่อน
ใช นี่ไม่ใช่แค่แบบสีน่ากินนะกลิ่นตอนเนี้ยนั่งอยู่เนี่ยกลิ่นคือแบบ
หอม
ชวนมากเลยอะชวนมากเลยอะ
ยำแล้วนะ
เอาเลยไป
เกาหลีที่แท้ทรู เอ๊ะหรือว่าเราแบบเป็นเด็กไทยมาเรียนอยู่ที่เกาหลี
ไป
โอ้
อืม
เฮ้ยดีไอชอบกลิ่นเขามากเลยอ่ะกลิ่นเหมือนมีความงาๆด้วยเนาะ
แบบว่า งาชัดมาก
อืม หอมอ่ะ
อืม
รสชาติก็คือกลมกล่อม เออไอชอบมากเลยอ่ะ
อืมไอรีวิวไป
รสชาติก็คือผสมผสานทั้งหวานความเค็มนะคะ ก็คือแบบลงตัวมากนะคะ แล้วก็มีแบบผักต่างๆนานา มีเห็ดนะคะ ซึ่งไอชอบเมนูนี้มากๆ 10 10เลยค่ะเนี่ย
อืม ใช่ค่ะทุกคนและเรายังมีน้องไข่ตุ๋น
ใช
น้อง่ไข่ตุ๋นนะทุกคนแค่ใครนะคะที่มาเราสั่งเมนูดังนี้เลยนะคะ จะได้น้องไข่ตุ๋นฟรีเลยค่ะ แต่ว่าได้รอบเดียวนะ แต่ว่าก็ใหญ่มากทุกคนอาจจะเทียบกับมือเราให้ดู
ใช่
มีแค่น้องไข่ตุ๋นถ้วยเดียวนะคะ ที่เราจะได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่านอกนั้นเนี่ยเราเติมไม่อั้น
เติมได้ ใช่แล้ว
ใช่ทุกคนเยี่ยมมากเลย
ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เอาเลยค่ะทุกคน ไปละไม่ไหวแล้วทุกคน
ทุกคนคือเมื่อกี้คือแบบอร่อยมากอร่อยแบบอร่อยอ่ะหมูของเขานะก็คือจะนุ่มๆก็คือแบบฉ่ำมาก
ใช่ค่ะทุกคนใครนะคะที่อยากมาลองตามพวกเราเนี่ยก็สามารถมาได้เลยนะคะ ที่ร้านโจอึนค่ะ และร้านนะคะจะเปิดทุกวันเลยค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เวลา 11:30 นค่ะ ถึง 4 ทุ่มครึ่งกันไปเลยค่ะทุกคน
ใช่แล้วนะคะ ร้านเขานะคะก็จะอยู่ชั้น 2 ของ Korea Town นะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลย เพราะว่าที่นี่นะคะเขาติดกับ BTS อโศกค่ะ หรือว่าใครนะคะที่ขับรถมาเขาก็มีที่จอดด้วยนะ จะบอกว่าสะดวกสบายมากค่ะ
ค่ะแล้วก่อนจะจากกันไปนะคะสาวๆยุคสังคมไร้เงินสดแบบเราก็ต้องใช้การสแกนจ่ายเลยค่ะ วิธีการจ่ายของเราก็คือนี่เลยค่ะทุกคน
นี่นะคะก็จะบอกว่าร้าน JoeunBBQ เนี่ยเขาก็มีสแกนจ่ายด้วยแอป ACU Pay e-Wallet ค่ะ
ใช่ค่ะทุกคนทุกๆการใช้จ่ายนะคะ จะมีแต้มให้สะสมค่ะบอกเลยว่าแต้มเขาเนี่ยเอาไปแลกรางวัลแบบพิเศษพิเศษนะคะ ตัวนี้ใครไม่มีต้องไปโหลดกันแล้วนะคะ วิธีสังเกตก็ง่ายมากๆนะคะ ให้สังเกตตัวนี้เลยจะมีตัวนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ร้านเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ใครเนี่ยอยากให้เราไปไหนนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย อันยอง มาละ อร่อย